ช่วงนี้ด้วยเรื่องราวดีๆนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับ
ค่ะ
สามเณรปลูกปัญญาธรรมนานาชาติคว้ารางวัลรายการเด็กยอดเยี่ยมจากงานประกาศผลรางวัลนาฏราชประจำปี 2561 มาครองได้ครับ เป็นอีกหนึ่งรางวัลอันทรงคุณค่านะครับแล้วก็พิสูจน์คุณภาพรายการที่ได้รับการยอมรับในวงการสื่อสารมวลชนไทยเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation โดยนายสุประชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ประธานกรรมการบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนพร้อมด้วยทีมงานร่วมกันภาคภูมิใจนะครับที่สามเณรปลูกปัญญาธรรมนานาชาติรายการสารคดีเรียลิตี้ธรรมะภาคภาษาอังกฤษรับรางวัลนาฏราชประเภทรายการเด็กยอดเยี่ยมประจำปี 2561 นับได้ว่าเป็นครั้งที่ 4 ที่รายการภายใต้โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมสามารถคว้ารางวัลในประเภทดังกล่าวซึ่งสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์จัดขึ้นเพื่อมอบให้แก่รายการที่ให้สาระความรู้ควบคู่กับความบันเทิงเสริมสร้างพัฒนาการทางความคิดแก่เยาวชนและส่งเสริมสถาบันครอบครัวคุณธรรมและจริยธรรมครับทั้งนี้ผู้ใดที่สนใจนะครับสามารถติดตามรายการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนานาชาติซึ่งเขาจะนำกลับมาให้ชมซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับพร้อมกับมีซับไตเติลภาษาไทยด้วยนะคืออย่าไปคิดว่าโอ๊ยมันเป็นภาษาอังกฤษเราฟังไม่ออกหรือยังไง
ได้ฝึกภาษาไปด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับก็ติดตามกันได้นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 สิงหาคม 2562 นี้ทางช่อง Reality HD True Vision 119 หรือ
เยาวชนหลายเชื้อชาติ
333 หรือทางออนไลน์ก็ได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน True ID
แพร่ออกไปกว่า 194 ประเทศทั่วโลกณรงค์
รวมถึงติดตามข่าวสารจากโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนานาชาติได้ทางเว็บไซต์
สร้างสรรค์สื่อเพื่อปลูกฝังหลักศีลธรรมแก่เยาวชน และร่วมเผยแผ่พุทธธรรมให้คงอยู่สืบไป
www.truelittlemonk.com แล้วก็ Facebook นะครับเข้าไป search หาคำว่า True Little Monk ก็ได้นะครับ TrueLittleMonk นั่นเองนะครับติดตามกันได้หลากหลายช่องทางเลยครับ
สามเณร